ถ้าคุณคิดว่าเกมอินดี้คือเกมเล็ก งบน้อย และเล่นขำๆ แล้วก็ลืมๆมันไป คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล เพราะนี่คือ 12 เกมอินดี้ที่ดีขั้นสุด บางเกม ภาพสวยราวกับงานศิลป์ บางเกมเนื้อเรื่องลึกกว่าหนังดีๆหลายเรื่อง และบางเกม เกมเพลย์สนุกจนคุณอาจเผลอเล่นยาวจนลืมเวลา บางเกมทำโดยทีมเล็กๆ บางเกมมีคนทำแค่คนเดียว แต่ทุกเกมมีหัวใจที่ใหญ่มากพอจะกลายเป็นเกมในความทรงจำของใครหลายๆ คน และก่อนจะไปดูกันว่าแต่ละเกมมีดีแค่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WonTer ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกมดีๆ แบบนี้ในทุกคลิป ถ้าคุณชอบเกมที่มีอารมณ์ มีเสน่ห์ มีสไตล์เฉพาะตัว คลิปนี้รวมไว้ให้ครบทั้งสายแอคชั่น สายเนื้อเรื่อง สายเงียบ สายเศร้า หรือแม้แต่สายหลอนๆ 12 สุดยอดเกมอินดี้พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ว ไปดูกันครับว่าจะมีเกมไหนบ้างที่คุณยังไม่เคยลอง เกมที่ 1 Moonlighter ถ้าคุณเบื่อเกมที่ให้แค่ต่อสู้หรือให้แค่ขายของ เกมนี้จะพาคุณเป็นพ่อค้าที่กลางวันขายของ กลางคืนตะลุย dungeon Moonlighter คือเกมอินดี้แอคชั่น RPG ที่มีคอนเซปต์สุดเจ๋ง คุณจะได้เล่นเป็นวิล ชายหนุ่มผู้ดูแลร้านค้าเล็กๆ ในหมู่บ้านที่ดูเงียบสงบ แต่เบื้องหลังเขาคือนักล่าขุมทรัพย์ ที่ออกผจญภัยใน dungeon สุดโหดยามค่ำคืน ระบบเกมแบ่งเป็น 2 โลกที่ต่างกันสุดขั้ว กลางวัน บริหารร้านค้า ตั้งราคาสินค้า อัปเกรดร้าน คุยกับลูกค้า วางแผนทำกำไร กลางคืน ถือดาบบุก dungeon สู้ monster ระดับบอส แล้วเก็บไอเทมกลับมาขาย แต่ความสนุกของ Moonlighter ไม่ได้อยู่แค่ความแหวกของระบบ แต่อยู่ที่ความลื่นของ gameplay และการออกแบบทุกอย่างให้มันลื่นไหล คุณจะได้อัปเกรดอาวุธ คิดราคาสินค้าแบบจิตวิทยา สะสมเงินเพื่อลงทุนต่อ จนคุณรู้ตัวอีกที คุณกำลังบริหารชีวิตของวิวทั้งหมดแล้วแบบไม่รู้ตัว กราฟิกแบบ pixel art สุดอบอุ่น ดนตรีลอยๆ ที่พาให้เราจมลงไปในเกม บวกกับคาแรคเตอร์พระเอกที่ทั้งจริงจังและมีเป้าหมายชัดเจน ทำให้ Moonlighter เป็นเกมอินดี้ที่เล็กพริกขี้หนู และเล่นสนุกยาวๆ ได้เป็น 10 10 ชั่วโมง
Maybe there's something we can all learn from Will.
เกมที่ 2 Hollow Knight ถ้า Moonlighter คือความอบอุ่น Hollow Knight คือความเหงาที่คุณจะหลงรัก นี่คือหนึ่งในเกมอินดี้ระดับตำนานที่ไม่พูดถึงไม่ได้ Hollow Knight คือเกมแนว Metroidvania ที่โด่งดังระดับโลก ทั้งด้วยระบบเกมที่ลุ่มลึก ฉากหลังที่โคตรเศร้า และดนตรีที่ฟังแล้วเหมือนหลุดเข้าไปในโลกใต้ดินที่ตายไปแล้ว คุณจะได้เล่นเป็นอัศวินเงียบคนหนึ่งที่เข้าไปสำรวจ Hallownest อาณาจักรใต้ดินที่เคยรุ่งเรืองและตอนนี้ล่มสลายไปแล้ว เหลือเพียงแมลงประหลาดกับเสียงสะท้อนของอดีต เกมนี้ไม่มีการบอกทาง ไม่มีคำใบ้ที่ชัดเจน คุณต้องฟังความเงียบของโลกใบนี้ แล้วตัดสินใจเองว่าจะไปทางไหน จะเชื่อใคร จะช่วยใคร หรือจะสู้เพื่ออะไร ระบบต่อสู้ของเกมทั้งเท่และท้าทายมาก คุณต้องกะจังหวะฟัน หลบ หลอกล่อ แถมยังต้องอัปเกรด skill ผ่านการสำรวจอย่างอิสระ บอสแต่ละตัวออกแบบมาสวยมาก แต่ก็โหดจัดจนต้องตายซ้ำหลายสิบรอบกว่าจะผ่าน แม้จะไม่มีเสียงพูด ไม่มี cutscene ยาวๆ แต่ Hollow Knight คือเกมที่มีอารมณ์หนักแน่น และสื่อสารได้ลึกกว่าหลายเกมใหญ่ๆด้วยซ้ำ และถ้าคุณอินกับโลกนี้จริงๆ คุณอาจจะรู้สึกถึงความเศร้าของตัวเองที่หล่นอยู่ในนั้นด้วยครับ เกมที่ 3 Viewfinder ถ้าคุณเคยชอบเกม Portal หรือ Witness Viewfinder จะเปลี่ยนวิธีมองโลกในเกมของคุณไปตลอดกาล Viewfinder คือเกมอินดี้แนว puzzle ที่ขับเคลื่อนด้วยมุมมอง ไม่ใช่มุมมองในแง่ของการเล่าเรื่อง แต่คือมุมมองจริงๆ ที่คุณใช้ถ่ายภาพ และเปลี่ยนภาพเหล่านั้นให้กลายเป็นทางเดินใหม่ในโลกของเกม ฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะ แต่ระบบนี้มัน work และเจ๋งแบบบอกไม่ถูกเลย เช่น คุณถือรูปถ่ายที่มีสะพาน แล้วหันรูปให้ตรงกับหน้าผาในฉาก กดวาง ปิ้ง สะพานในรูปกลายเป็นของจริงในโลก 3D แล้วคุณก็เดินข้ามไปได้เลย นอกจากถ่ายภาพ คุณยังสามารถใช้โปสเตอร์ ภาพสเก็ตช์ ภาพวาด หรือแม้แต่ภาพย้อนความทรงจำของตัวละคร เพื่อสร้าง ทำลาย ต่อเติมพื้นที่ในฉากได้อย่างอิสระ กราฟิกของเกมมาในสไตล์เรียบแต่สวยสะอาด แถมยังมีความเป็นไซไฟปนปรัชญาเล็กๆ เรื่องความจริง ความทรงจำ และมุมมองที่เราเชื่อว่าใช่ แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ Viewfinder คือเกมที่ไม่ได้ยากจัดๆ แต่เล่นแล้วอึ้งกับไอเดียในแต่ละด่าน เหมาะกับคนที่ชอบเกมใช้สมอง และอยากลองอะไรที่ไม่เหมือนใครจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ฉลาดทั้งไอเดียและวิธีเล่าเรื่องเลยครับ เกมที่ 4 Dave the Diver ถ้าคุณอยากเล่นเกมที่ทั้งตลก สนุก เพลิน และโคตรเสพติด เกมนี้คือซูชิใต้น้ำที่ฮิตจนไม่รู้ตัวเลย Dave the Diver คือเกมแนวอินดี้ผสมหลายแนวที่ประสบความสำเร็จระดับโลก คุณจะได้เล่นเป็นเดฟ นักดำน้ำตัวกลมๆ ใจดี ที่กลางวันลงไปจับปลาในทะเลลึก กลางคืนกลับมาทำงานร้านซูชิกับเชฟสุดโหดอย่างบันโจ ระบบเกมสุดบ้าดีเดย์นี้กลับกลายเป็นว่าลงตัวแบบเฉียบ คุณจะได้บริหารเวลา เตรียมอาวุธลงน้ำ อัปเกรดฉมวก เก็บวัตถุดิบ แล้วกลับมาทำอาหาร เสิร์ฟลูกค้า บริการร้าน อัพเมนู และจ้างพนักงาน gameplay จะเปลี่ยนแนวตลอดเวลา แต่ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่ Dave ไม่ได้มีดีแค่ความสนุก เกมยังแฝงประเด็นสิ่งแวดล้อม มิตรภาพ การเติบโต และการยอมรับตัวตน เล่าเรื่องด้วยอารมณ์ขัน และตัวละครที่คุณจะรักไปแบบไม่รู้ตัวเลย กราฟิกพิกเซล 2.5D ที่สวยสดใส เพลงแจ๊สเบาๆ คลอไปตลอดการเล่น และการออกแบบ gameplay ที่ flow จริงๆ ทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่ดีเกินคาดที่ทุกคนพูดถึง Dave the Diver อาจดูเหมือนเกมเล็กๆ น่ารัก แต่พอคุณได้เล่น คุณจะรู้ว่ามันใหญ่กว่าที่คิดหลายสิบเท่าตัวเลยครับ เกมที่ 5 Sea of Stars ถ้าคุณโหยหา JRPG ยุคทองแบบ Chrono Trigger หรือ Final Fantasy 6 Sea of Stars จะเยียวยาความคิดถึงนั้น และทำให้มันดียิ่งกว่าเดิม นี่คือเกมที่สร้างโดยทีมเดียวกับ The Messenger และพวกเขาทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างเกม RPG แบบ Turn-Based ที่ไม่ใช่แค่ย้อนยุค แต่คือการยกเครื่องความคลาสสิกให้น่าหลงใหลยิ่งขึ้น Sea of Stars พาคุณรับบทเป็นสองเด็กที่เกิดมาพร้อมพลังแห่งพระอาทิตย์และดวงจันทร์ เพื่อทำหน้าที่ต่อสู้กับพลังความมืดที่คุกคามโลก แต่เรื่องราวไม่ได้เรียบง่ายแบบนั้น เพราะมันค่อยๆ ขยายออกทั้งในแง่ของมิตรภาพ ความขัดแย้ง และคำถามว่าโชคชะตาคือสิ่งที่เรากำหนดได้ไหม ระบบต่อสู้แบบ Turn Based ใส่ลูกเล่นที่คุ้นเคย แต่ทำให้สดใหม่ เช่น ต้องกดจังหวะให้ตรงเพื่อเสริมแรงโจมตี หรือป้องกันความเสียหาย ไม่ใช่แค่นั่งดูตัวละครตีไปเฉยๆ รวมถึงระบบ puzzle ในโลก Overworld ที่ผูกกับพลังของพระเอกนางเอกด้วย กราฟิกของเกมสวยระดับพิถีพิถันทุกพิกเซล แสงเงาแบบ dynamic ภาพเคลื่อนไหวลื่นไหล เพลงที่แต่งโดยยาสุโนริ มิสุดะ ผู้แต่งจาก Chrono Trigger ทั้งหมดนี้ทำให้ Sea of Stars กลายเป็น JRPG Indie ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในรอบหลายปีเลยครับ เกมที่ 6 Cocoon ถ้า Viewfinder ทำให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับภาพ Cocoon จะทำให้คุณสงสัยว่าโลกใบนี้ใหญ่แค่ไหนกันแน่ Cocoon คือเกม puzzle ที่ไม่ใช้คำพูดแม้แต่นิดเดียว แต่สามารถเล่าเรื่องราวได้ลึกซึ้งกว่าหลายเกมที่มีบทพูดยาวเป็นหน้าๆ เกมนี้ให้คุณรับบทเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่ง ที่เดินทางข้ามโลกซ้อนโลกโดยการแบกลูกแก้วจักรวาลไว้บนหลัง ลูกแก้วแต่ละสีคือโลกอีกใบหนึ่ง ที่คุณสามารถเข้าไปออกมาได้ตลอดเวลา และต้องใช้สิ่งที่อยู่ในโลกหนึ่ง ไปแก้ปริศนาในอีกโลกหนึ่ง gameplay ของ Cocoon ไม่ซับซ้อนในแง่การควบคุม แต่ไอเดียมันโคตรซับซ้อนในทางที่ดี คุณต้องคิดเป็นระบบ สังเกตและเชื่อมโยงว่าสิ่งที่คุณเห็นมันอาจไม่ใช่ทั้งหมด เพราะอีกมิติหนึ่งกำลังรอคุณอยู่ งานภาพและเสียงของเกมนี้เน้นความลึกลับ ลอยๆ แต่เปี่ยมชีวิต ไม่มีคำอธิบาย ไม่มี HUD ไม่มีบทสนทนา มีเพียงคุณกับปริศนาที่ต้องแก้ให้ได้ด้วยตัวเอง Cocoon ไม่ได้ให้ความรู้สึกว้าวแบบฟอร์มยักษ์ แต่มันให้ความสงสัยลึกๆ ที่ค่อยๆ ผลิบานระหว่างการเล่น และสุดท้ายมันจะกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยครับ เกมที่ 7 Blasphemous 2 ถ้าคุณชอบ Elden Ring แต่ไม่มีเวลา หรือหลงใหลในงานศิลป์สายศาสนาที่ทั้งงดงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน Blasphemous 2 คือ Metroidvania สายโหดที่เจ็บทั้งมือและหัวใจ นี่คือภาคต่อของเกมอินดี้ในตำนานที่โด่งดังจากศิลปะสุดจัดจ้าน และเนื้อหาที่พูดถึงศรัทธาและบาปได้อย่างไม่เหมือนใคร คุณจะได้กลับมารับบทเป็น The Penitent One อัศวินเงียบผู้ตื่นจากหลุมศพอีกครั้ง เพื่อสำรวจดินแดนที่เต็มไปด้วยพิธีกรรม เพดานโบสถ์และร่างของคนบาปที่สลายกลายเป็นรูปสลักสุดสะเทือนใจ gameplay ในภาคนี้ ยกระดับจากภาคแรกแบบรู้สึกได้ชัด การต่อสู้จึงไม่ใช่แค่ตีๆหลบๆ แต่กลายเป็นการเต้นรำกับความตาย ที่ต้องกะจังหวะอย่างแม่นยำ แผนที่เชื่อมโยงกันซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม มีการไขปริศนา การค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลก และภารกิจย่อยที่ชวนให้ตั้งคำถามกับความเชื่อ ความรัก และสิ่งที่เรียกว่าการไถ่บาป Blasphemous 2 ไม่ใช่เกมที่จะเล่นจบในวันเดียว แต่มันคือประสบการณ์ที่ต้องค่อยๆซึม ค่อยๆทน และค่อยๆรับความงามปนเศร้าของโลกนี้เข้ามา ถ้าคุณกล้าพอจะเผชิญหน้ากับบาปของตนเองผ่านจอเกม เกมนี้คือบททดสอบแห่งศรัทธาที่คุณไม่ควรพลาดครับ เกมที่ 8 Hades จะมีเกมกี่เกมที่ตายแล้วเล่นต่อได้โดยไม่รู้สึกเบื่อเลย Hades คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ และมากกว่านั้น มันคือหนึ่งในเกมอินดี้ที่ดีที่สุดตลอดกาล คุณจะได้เล่นเป็นซากริอุส บุตรแห่ง Hades ผู้เบื่อขุมนรกและต้องการจะหนีออกไป ไม่ใช่แค่เพื่ออิสรภาพ แต่เพื่อหาคำตอบว่าตัวเองเป็นใคร เกิดมาเพื่ออะไร และทำไมถึงถูกกักขังอยู่ใต้พิภพนี้ ทุกครั้งที่คุณพยายามหนีออกจากยมโลก จะเจอบอสที่ต่างกัน ได้พลังจากเทพเจ้าคนละแบบ และทางเลือกใหม่ที่ไม่เหมือนรอบก่อน พอคุณตายทุกอย่างจะ reset แต่ความรู้สึกอยากลองใหม่อีกครั้งกลับยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ Hades เป็นมากกว่าเกม roguelite มันคือเกมที่ใช้ความตายเล่าเรื่อง ใช้ความพยายามสร้างความสัมพันธ์ และใช้การกลับมาทุกครั้งเป็นโอกาสในการเข้าใจตัวละครอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเกมมีบทพูดระดับเทพ ทั้งตลก เสียดสี ดราม่า และโรแมนติก การแสดงสีเสียงระดับ Triple A ภาพประกอบสไตล์การ์ดเทพโคตรเท่ และซาวด์แทร็กจาก Darren Korb ที่ติดหูแบบอยากฟังวนไปตลอดทั้งวัน Hades คือบทพิสูจน์ว่าอินดี้สามารถเทียบชั้นเกมฟอร์มยักษ์ได้แบบไม่เกรงใจใคร และถ้าคุณยังไม่เคยลอง คุณพลาดหนึ่งในสุดยอดเกมของยุคนี้ไปแล้วครับ เกมที่ 9 Stardew Valley เกมที่เริ่มจากชายคนหนึ่งทำคนเดียว กลายเป็นเกมที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคน และยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับจิตใจในวันที่เหนื่อยล้า Stardew Valley ไม่ใช่แค่เกมทำฟาร์ม แต่มันคือชีวิต ชีวิตที่คุณเป็นเจ้าของฟาร์มในหมู่บ้านเล็กๆ ปลูกผัก เก็บไข่ ตกปลา ลงเหมือง คุยกับชาวบ้าน ฟังดูง่ายๆธรรมดาธรรมดา แต่ใครได้ลองเล่นต่างพูดเหมือนกันว่าหยุดไม่ได้ เสน่ห์ของเกมไม่ได้อยู่แค่ระบบที่อิสระแบบสุดๆ แต่คือจังหวะของมันไม่บีบ ไม่เร่ง ไม่ต้องแข่งขัน คุณจะเล่นเพื่อหาเงิน แต่งงานกับ NPC ที่ชอบก็ได้ หรือจะอยู่เงียบๆ ปลูกผักทุกวันโดยไม่ยุ่งกับใครก็ยังได้ แต่ละตัวละครในเมืองมีชีวิต มีอดีต มีเรื่องราว คุณจะค่อยๆ สนิทกับพวกเขา พาเขาเดินต่อในเรื่องของเขา และบางทีเรื่องของเขาอาจจะไปกระทบอะไรในใจคุณโดยไม่รู้ตัว เพลงประกอบอบอุ่นจนอยากหยุดเวลา ศิลปะพิกเซลที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรายละเอียด ระบบเกมที่ค่อยๆ เปิดออกทีละนิดแบบไม่ยัดเยียด Stardew Valley อาจไม่ใช่เกมที่หวือหวา แต่มันเป็นเกมที่ปล่อยให้เราได้หายใจ และบางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิตที่วุ่นวายแบบนี้ก็เป็นได้ เกมที่ 10 Limbo เกมอินดี้สุดมินิมอลที่ไม่มีคำพูดสักคำเดียว แต่กลับส่งความรู้สึกทะลุจอได้แรงกว่าหลายร้อยบทสนทนา Limbo คือหนึ่งในเกมอินดี้ที่เปลี่ยนวงการทั้งในแง่ของงานศิลป์ การเล่าเรื่อง และการกล้าที่จะเงียบ เพราะตลอดทั้งเกมไม่มีใครบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีคำสอน ไม่มีเสียงอธิบาย มีแค่เงาของเด็กชายคนหนึ่งที่เดินเข้าไปในป่าทึบที่ทุกก้าวคือความเสี่ยง และทุกเงาคือความตาย เกมใช้สีขาวดำและแสงเงาในการสร้างบรรยากาศ คุณจะรู้สึกอึดอัด ลุ้น หวาดกลัว โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่าเกมนี้ไม่ได้ให้คุณเล่น แต่มันให้คุณเฝ้าดูการเดินทางของตัวเองในโลกที่ไร้คำอธิบาย ปริศนาในเกมไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่าย หลายครั้งคุณจะตายก่อนรู้วิธีผ่าน เพราะ Limbo สอนด้วยความตาย แต่ความตายพวกนั้นไม่ได้ทำให้คุณโกรธ กลับกัน มันทำให้คุณอยากเข้าใจโลกนี้ให้มากขึ้นอีกนิด Limbo ไม่ใช่เกมที่สนุกในแง่บันเทิง แต่มันคือประสบการณ์ที่เหมือนฝัน ฝันที่หลอน เงียบ และหม่น และฝันแบบนั้นมันจะตามคุณกลับมาตอนคุณหลับตาอีกครั้งแน่นอน เกมที่ 11 Inside ถ้า Limbo คือความหลอนแบบภาพเงา Inside คือความหลอนที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในหัวใจ แบบที่คุณหนีไปไหนไม่ได้ นี่คือผลงานถัดมาจากทีมผู้สร้าง Limbo และถือเป็นอีกหนึ่งเกมอินดี้ที่ถูกยกย่องว่าสมบูรณ์แบบ ทั้งในแง่ศิลป์ เนื้อเรื่อง และอารมณ์ Inside จะพาคุณเข้าไปสู่โลกที่เงียบงันแต่บีบคั้น คุณจะได้เล่นเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่หลบหนีจากองค์กรลึกลับ โลกในเกมเต็มไปด้วยการทดลองอันน่าสะพรึง ความเงียบที่เสียงดัง และคำถามในหัวของผู้เล่นตลอดเวลาว่าที่นี่มันคืออะไรกันแน่ gameplay เหมือนกับ Limbo คือเดิน ข้าม หลบ ไขปริศนา แต่ภาพและแอนิเมชันใน Inside นั้นลื่นจัดและมีชีวิต ทุกการกระโดด ทุกการล้ม ทุกจังหวะของเสียง เหมือนมีคนควบคุมหนังสั้นสุดหลอนให้คุณดูแบบสดๆ Inside ไม่มีคำพูด ไม่มีคำอธิบาย แต่กลับสามารถเล่าเรื่องที่สะเทือนใจและบิดเบี้ยวได้อย่างลึกซึ้ง จบเกมแล้วคุณอาจนั่งเงียบไปพักใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจ แต่มันกระแทกความรู้สึกบางอย่างที่คุณไม่รู้จะอธิบายยังไง นี่คือเกมที่ใช้เวลาเล่นไม่กี่ชั่วโมง แต่จะติดอยู่ในใจคุณไปอีกนานมากๆ เกมที่ 12 Dredge โลกเงียบสงบ ทะเลเรียบๆ เรือช้าๆ แต่นี่ไม่ใช่เกมตกปลาแบบที่คุณคิด Dredge คือเกมอินดี้ที่ผสมระหว่างการตกปลาบวกความสยองขวัญได้อย่างน่าทึ่ง คุณจะได้ควบคุมเรือลำเล็กๆ ลอยอยู่ในทะเลเปิด รับภารกิจจากคนประหลาดในหมู่บ้าน ปรับแต่งเรือของคุณ ออกไปจับปลาและบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกใบนี้ เกมเปิดมาเหมือนชิลๆใช่ไหม แต่ยิ่งคุณออกห่างจากฝั่งมากเท่าไหร่ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยจะค่อยๆซึมเข้ามา คุณอาจเห็นอะไรแวบๆใต้น้ำ เรืออาจพังเพราะบางอย่างที่มองไม่เห็น หรือบางทีปลาในตู้เก็บของของคุณอาจจะกลายร่างไปแล้วโดยไม่รู้ตัว Dredge ใช้ความกลัวแบบจิตวิทยา ไม่มีจัมป์สแกร์โฉงฉาง ไม่มีปีศาจตะโกนใส่หู แต่ใช้เสียง ใช้แสง และใช้ความไม่รู้ทำให้คุณลุ้นทุกครั้งที่นาฬิกาใกล้ค่ำ คุณจะอัปเกรดเรือ ค้นพบความลับใต้ทะเล และค่อยๆเปิดโปงปริศนาที่เกี่ยวข้องกับความมืด มนต์ดำ และอดีตอันบิดเบี้ยวของผู้คนรอบข้าง Dredge คือความสยองในรูปแบบใหม่ และเป็นหนึ่งในเกมอินดี้ที่เรียบแต่ลึกแบบที่คุณจะเผลอหลงรักมันทั้งที่ไม่ควรเลยครับ และนี่ก็คือ 12 เกมอินดี้สุดยอดที่อาจจะไม่ได้ใช้ทุนสร้างมหาศาล แต่กลับสร้างประสบการณ์ที่ลึกและจริงกว่าหลายเกมระดับ Triple A บางเกมอาจจะทำให้คุณหัวเราะ บางเกมอาจจะทำให้คุณร้องไห้ และบางเกมอาจกลายเป็นเกมที่อยู่ในใจคุณไปอีกนาน และเพื่อนๆล่ะครับ ในลิสต์นี้มีเกมไหนที่เคยเล่นแล้วติดใจบ้าง หรือมีเกมอินดี้สุดรักที่อยากให้เราแนะนำในตอนต่อไป คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WonTer เพื่อไม่พลาดเกมดี เกมเด็ด และเรื่องราวที่คอเกมไม่ควรพลาดในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่อยู่ดูจนจบครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับเรื่องราวเกมๆที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับ